สวัสดีฮะทุกคนพบกับข้าวต้มมัด channel นะจ๊ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะฮะทุกคนวันนี้เราจะมาดูข้าวต้มนะฮะข้าวต้มมีอะไรจะบอกทุกคนว่าข้าวต้มมีแฟนแล้วนะฮะทุกคนเย้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นแฟนจริงหรือแฟนปลอมนะทุกคนไปเลย let's go
มาทางนี้ลูกมา
วัน
มาทางนี้ลูกเห็นยัง เห็นกันยัง
ว้าวผู้เบา ว้าวว้าว ว้าวมานี่เลย โอ้โหอ้วนจริงๆเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลยกูพร้อมรบ
มานี่ลูกมา
ป้าป้า ป้าป้าไหนลูก
มันเต็มที่แล้วถ้ามาปั๊บมันจะขี่ตัวผู้เลย
ว้าวผู้บ่าวตัวนี้ จัดไปเฮ้าจัดไป <laughs> เขาย่างหนี นี่ แพทริก
เห็นผู้สาวยัง
ว้าว
ยัง นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ป๊าป๊า ว้ายวายไป กลางแจ้งกลางแจ้งเลยนะเนี่ย เสียงเขาดัง
ข้าวต้มคอยก่อน
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วมากจัดเอง
เดี๋ยวมันจะเหนื่อยลูกไป เห็นไหมมันพร้อมแล้วเห็นไหม
ก้มก้ม
พอแล้วลูกพอแล้ว ข้าวต้มไปก่อนเขาไปก่อนเขามาเร็ว
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
ไปแล้ว ไปไปสิไปแล้ว
ป๊าป๊า แพทริกครับ
ไปแล้วลูกไป
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
เที่ยวก่อนไปเร็ว เที่ยวก่อนเร็ว
ไปใส่ยีกบัดนี้กูถ่ายอยู่นี่อยู่แม่ ผู้บ่าวอย่าไปอย่าไปอย่าไป
พร้อมเต็มที่แล้ว
แพทริก นี่แหละ ไปเดี๋ยวนี้ไปไป สิแล้วนะผู้บ่าวแล้ว เอาเถอะ เอาเนี่ยป้าป้าผู้บ่าวไปไหน ต้มใจเย็นลูก ข้าวต้มออกท่านี้ปะ ข้าวต้มมานี่มาลูกมามานี่เร็วเร็วมานี่เร็วนี่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ มีไซ มีไซ จ้าเอ๋ ไปใส่ว่าผู้บ่าวไปใส่ว่า ป๊าป๊าปล่อยเบาเข้ามาลูกป๊า
ครับ
เกือบซะแล้วไปใช้วะ
ครับ อย่าไปไกลนะลูกนะ
ไปใช้วะ อ้วน อ้วน ว้าผู้บ่าวออกไปแล้ว
อย่าไปใกล้รถนะลูกแป๊บเดียว
อดเลยกูอดเลยกู อดเลยอดเลยกูนะ
นั่นไงตัวไหนจะกัดจะอะไรเขาจะยืนอยู่เฉยๆเขาจะไม่พูดไม่จาอะไร
อ๋อ เรียบร้อยนะต่างจากข้าวต้มไหมข้าวต้มนี่เปิดประตูปิ้วเลย หาย มาแล้วมึงมาแล้วมึงเข้ามาเลยเสร็จกูแถมมึงเข้ามามึงเข้ามา
ถ้าหมาปอมนี่เขาจะ
มึงเข้ามา
จัดการเลย
ป๊าป๊าเปิดให้ผู้บ่าวเข้ามาดูป๊าป๊า
แค่ที่
โอ้
เดินเหยาะๆเอาเขาอ้วน
ย มึงเข้ามามึงเข้ามากูพร้อมแล้วเนี่ย ลูก อยากให้เข้าไปเหรอใจเย็นๆ ใจเย็นนะขี้โชว์อีกละ มึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลย เขาตังไปไหนต้ม จักต้องมาสนใจดอกปากกันนั้น
ยิ่งน้องส่งกันยิ่งกลัว
แพทริกครับ
รูปหล่อรูปหล่อรูปหล่อเดี๋ยวบอกบ๊อกจะมาหาลูก
มาแล้วบ่ มาแล้วบ่เทียกมึงเข้ามาหากูเลย
เข้าร่มก่อนลูกบ๊อกบ๊อกจะมาหาแล้วลูก
เทียก เทียกเทียกมึงเข้ามาหากูนี่
บ๊อกบ๊อกจะมาหานะลูกนะ เล่นก่อนนะลูกนะบ๊อกบ๊อกจะมาหานะลูกนะ เดี๋ยวบ๊อกบ๊อกก็มาหานะลูกนะ
ป๊าป๊าปล่อยแพทริกเข้ามาหาต้มเลยป๊าป๊า
บ๊อกบ๊อกมานี่บ๊อกแป๊บเดียวอยู่นี่บ๊อกบ๊อก บ๊อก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 
มีอีกตัวมีตัวมาแล้วมาแล้ว
บ๊อกบ๊อก อยู่นี่ลูก
โอ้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 
อยู่นี่ลูก
ว้าว บอกบอก
ไหนผู้สาวอยู่ไหน
บอกครับ
อ่านแน่เห็นไหม
ว้าว อันนี้ก็ลอกกูก็มาคือกัน
นั่นแน่เห็นไหม
เร็วเร็ว เร็ว
ผู้สาวอยู่ไหนเข้าไม่ได้เด้อเองน่ะ
ตาเอ๋ ตาเอ๋ไปเดินละไปเดินละ
วิ่งรอบแล้ว กลัวละ
บอก บอกบอก
ตัวใหญ่
บ๊อกบ๊อกผู้สาวอยู่ไหนนี่มาหาข้าวต้มแล้ว
นี่
ข้าวต้มแล้วอยู่ไหนข้าวต้มอยู่ไหนนั่น
นี่ ว้าว ครับ
ตัวนี้จะหน้าอกใหญ่หน้าอกหย่อนกว่า
ว้าว
อันนั้นจะอ้วน
อันนี้
ตัวนั้นอ้วน
ก็เอาได้ทั้งสองเลยตาได้ทั้งสองเลยค่ะ <laughs> ได้ทั้งสองเลยค่ะ จัดไป
ตัวนี้เขาจะนอนเป็นคู่นะ
อ๋อนอนด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ กลางคืนเขาไม่สนเลย
ว้าว ผู้บ่าวขอมาดูนี่บ่ไหวแล้วกูบ่ไหวแล้ว
มานี่ลูกมา
ก็มาดิคะก็มาดิคะ ใจเย็นนะลูกใจเย็นนะ มายงมาเย็นแล้วนะที่นี่ ปีใหม่ต้องได้เจออะไรใหม่ๆบ้างนะ ตาเอ๋ ยูฮู ไปไหนไปไหน
หน้าอกเขาหย่อนเลยนะ ดูดิ
มานี่มานี่
ก็
ป๊าป๊าให้เขาเข้ามา
คิดถึงแล้วที่บอกมันเต็มที่แล้วบอก
ให้เขาเข้ามา
มันอยากได้แล้วบอก
ให้เขาเข้ามามาเลย2-1ไว้ <laughs> 2-1ไปเลย เอาต้มไม่ฟินเว้ย ว้าว ตาเอ๋สาว
บอสจะปีนเข้าไปแล้วลูก
ผู้บ่าวเข้ามาเลย2-1เข้าก็ไว้ เรียงแถวกันเข้ามา นี่ดิ
พร้อมเต็มที่เลย